Happy Thanksgiving ทุกคน นี่แดก Day ของเรากลับมารอบนี้จัดใหญ่จัดหนักพิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมาฉลอง Thanksgiving กันนะครับ อันนี้เราก็ได้ไก่มาจากวิลล่ามาร์เก็ตนะครับ เยอะแยะมากมายอย่างแรกเลย อันนี้ก็เป็นไก่ ไก่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าหนักมาก คืออาจจะเห็นว่าอุ้ยแบบมันธรรมดาหรือเปล่า แต่ว่ามันยกแล้วคือโคตรหนัก มันเป็นไก่ที่บินมาจากอเมริกาตอนใต้ มันบินมา สี่ วัน สี่ คืน มันบินมาถึงโรงงานปุ๊บ มันก็ถูกมาเป็นไก่อย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดู นี่ โอ้โห แน่นมากทุกคน <coughs> ก็คือหยิบไม่ได้เลยนะ นี่ นี่ เดี๋ยวจะกินโชว์เลยเห็นไหมดู ไก่มันเนื้อแบบมันจุยซี่มากเลยอ่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม อันนี้บอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลาของพิมรี่พาย แต่ว่ามันคือไก่งวงของวิลล่านะจ๊ะ นี่เดี๋ยวกินเลย ปกติอ่ะบูมจะชอบเอาไก่ไปกินใต้น้ำแต่ว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็น Thanksgiving มันเป็นของพระเจ้า แล้วด้วยความที่คนไทยของเราอ่ะ เราจะต้องเข้ากับทุกเทศกาล โอ้ย จะแกะได้ไหมเนี่ย นี่แกะได้แล้ว เดี๋ยวจริงๆ อันนี้กินกับเพื่อนด้วย ก็เลยเดี๋ยวจะขอชิมนิดเดียว นี่เป็นไง เหมือนเนี้ยนะเหมือนเหมือนเด็ดเอาอะนี่ต้องเป็นอย่างนี้สมมติเราก็ชิม อืม มันแน่นมากเลยอ่ะ มันเป็นไก่ที่รสชาติแน่นมาก ข้างนอกเนี่ย มันจะมีความมันๆนิดๆ แต่ว่าพอกินเข้าไปเนี่ย มันจะออกแห้งนิดหน่อย แต่ว่าตัวไก่เนี่ยมันไม่ได้เค็มเกินไป ถ้าเทียบกับบ้านเรามันจะ feel เหมือน จะพูดว่าไก่ต้มน้ำปลาก็ไม่ผิดนะ ดูดิ แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าต้องจิ้มแบบนี้ด้วย ทุกคน gravy นี่เราก็จ้วงลงไปเลยปึ้งอืม อร่อยมาก นี่อันนี้เป็นมันฝรั่ง เชื่อว่าตอนแรกหลายคนก็แบบ อุ๊ย สั่งมันฝรั่งมาแบบธรรมดาธรรมดาหรอ มันไม่ธรรมดา เพราะมันคือไก่พระเจ้าร้องไห้ ทุยมันคือมันฝรั่งที่อบคือกินแล้วเรารู้สึกแบบขอบคุณพระเจ้าที่แบบให้อาหารมื้อนี้กับเรามา ไม่เราพูดได้เพราะเรายังไม่ดัง แต่ถ้าเราดังแล้วเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวดราม่าเขาจะเป็นแฮชแท็กอืม มันจะมีความชีสนิดนึง นี่ขนาดแบบไม่ไม่ได้อุ่นนะเนี่ย มันยังอร่อยเลยคิดแล้วคิดดูถ้าสมมติอบร้อนอ่ะ มันจะอร่อยขนาดไหนลองกินดู อืม อร่อยมาก นี่มันฝรั่ง มันจะมีเหมือนเป็นชีสชีสเป็นครีมข้างในใช่ไหม แล้วเราต้องกินอย่างนี้จ้ะ เรากินกับนี้เลย ไก่งวง แล้วทุกคนลืมบอกว่าอันนี้คือ stuffing นะ มันคือ stuffing มันเป็นอีกหนึ่งอาหารที่มันยอดนิยมของ Thanksgiving โอ้ เปิดแว่นเลย โอ้โห ตายแล้ว อร่อยจนกระเด็นใส่ตาเลยเห็นไหม เกวี่ ปึ้ง อืม
กูว่าเราได้กินด้วยกันเลย
ชาติหน้าจะเกิดมาเป็นคนเมกันเลยอะอร่อยมากเลยอะเรารู้ว่าทุกคนอยากกินแน่ๆคือเห็นคลิปเนี้ยถ้าใครมาดูตอนดึกอะคอมเมนต์มาบอกเลยนะว่าดูกี่โมงตีสองตีสามอะไรเงี้ยดูดิไก่มันแบบมันอยากเอาหน้าลงไปหน้ากับไก่อะแต่เดี๋ยวสิวมันจะขึ้นแต่แบบมันน่ากินมากอยากให้ทุกคนลองมาจับไก่ดู อันนี้ก็อร่อยส่วนอันนี้เลยหลายๆคนบอกอุ้ยแบบฉันไม่ชอบกินผักอะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า อันนี้คืออะไรวะอันนี้คือ veggie ทุกคนมันเหมาะกับคนที่แบบหัดเริ่มต้นกินผัก เพราะมันจะมีผักอย่างเช่นในแครอท มันก็จะมีแบบพริกไทยเอาไป grill มันจะออกหวานหวาน กินไม่ยากมากอันนี้แครอทกินกับมันฝรั่ง แล้วกินกับไก่งวง นี่ เราฉีกเลย เราเรียลิตี้ และกินกับ stuffing หนึ่งสองสาม อร่อยมากนี่ทุกคนอันนี้คือแฮม จริงๆอ่ะอยากหยิบขึ้นมาให้ดูมากแต่ว่าหยิบไม่ได้เพราะว่ามันจะหก เดี๋ยวลองชิมเลยเห็นไหมทุกคนดูดิเบียร์ glazed picnic ham อ่ะ ดูความมันความไก่จุยซี่มากเดี๋ยวลองกัดหนึ่งครับ อือหือ มันแบบชุ่มมันอร่อยมากคือมันจะมีความความแน่นของแฮมแล้วมันมันก็จะดึบๆนึบๆแต่ว่ามันจะไม่ได้เค็มมากเพราะว่าน้ำ glaze กินแล้วแบบสดชื่นสะใจอ่ะแล้วผ่านไปแล้วอันนี้อีกหนึ่งอันจ้ะ ทาดาอันนี้คือเป็น cheese board บอกเลยว่าจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นของทานเล่นที่เราอ่ะกินได้ทุกเทศกาลแต่ว่าด้วยความที่วันนี้เนี่ยเรามี อ่าเราก็เลยจะต้องมี cheese board ด้วยมาเป็น cheese board จาก Gourmet Market เมื่อกี้เลขาของเราเล่าให้เราฟังแล้วเราก็ได้กิน cheese board กับแครกเกอร์ และด้วยความที่วันนี้เป็น Thanksgiving เราจะกินทุกอย่างกับไก่ แล้วมันไม่ใช่ไก่ธรรมดานะมันเป็นไก่งวง เดี๋ยวขออนุญาตกัดอย่างนี้เลย อือหือ สะใจเว้ย อือ อร่อยมาก
เดี๋ยวจะหมดยัง
นี่และนี่คือเมนูสุดท้ายของเรา มันคือไวน์ห้าสิบปีเราเปิดกันสดๆร้อนๆเลยจริงๆแล้วก็อยากกระหลกอย่างนี้แต่ว่าเพื่อเรากินด้วย
ดมไหม
นี่เลขาเราบอกให้ดมเราก็ต้องดมเราต้องทำตามเลขาเพราะว่าเราเป็นคนเชื่อคนง่าย อ๋อ มันหอมมากบ้าหรือเปล่าแค่ดม คือดมเรารู้สึกแบบ
หมดอายุพวกกูเลยร้อยห้าสิบปีรวมอายุเรารวมกันร้อยห้าสิบปี
มันดมเรา คือมันดมแล้วภาพปีแปดศูนย์มันลอยขึ้นมาในหัวเลย ถ้าเราเทไว้ไม่ถูกอย่าด่ากันนะเราเป็นคนแบบ
ว่าอย่างนั้น
ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนิดนึงแน่
เสียงหนูพิมพ์ละ มีจานแค่นี้
กินแล้วรู้สึกแก่เลยอะเพราะมันห้าสิบปีอะ แต่เราชอบสีมันสวยมากเลยเห็นไหมทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการฉลอง Thanksgiving ก็ขอให้ทุกคนสนุกมากๆ ถ้าเราตัดคลิปทันเราก็จะรีบลงให้เร็วที่สุด แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นวันขอบคุณนะเนาะเราก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มากินข้าวกับเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นขอปิดคลิปนี้แล้วนะ บ๊ายบาย